สวัสดีครับผมเซลบีจาก MG LANNA นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำรถนะครับผม เอ็ม จี ห้า นะครับเป็นเก๋งซีดานนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายออปชันนะครับด้านหน้านะครับผมออกแบบมาเป็นรูปแบบเปลวไฟนะครับผมกระจังหน้า Burning Grill นะครับมีโลโก้ MG ให้อยู่ด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวมาดูไฟนะครับผมไฟเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะครับผมมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับผมในตัวนี้พร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ อ่าล้อแม็กล้อแม็กเป็นล้ออัลลอยนะครับผมขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผม มาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส ให้สี่ล้อเลยนะครับ หูกระจกนะครับผมหูกระจกพับเก็บไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับผม เบ้ามือจับมาพร้อมกับระบบคีเลสนะครับด้านในครับ ด้านในตกแต่งด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์นะครับผม สีดำตัดด้ายแดงนะครับแถบแดง พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะนะครับผมปรับแมนนวลคู่หน้านะครับเกียร์เป็น ซี วี ที แปด สปีดนะครับหน้าจอ แสดงผลเรือนไมล์นะครับเห็นเป็นแบบกึ่งดิจิตอลนะครับผมมีเข็มเรือนไมล์ให้อยู่นะครับแล้วก็หน้าจอสัมผัสนะครับผมขนาด สิบ นิ้วนะครับผม ไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านซ้ายมือนะครับที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านขวามือนะครับผม มาพร้อมกับปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ หูกระจกพับเก็บไฟฟ้านะครับผมในตัวนี้ เดี๋ยวมาดูด้านผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับผม เป็นเบาะหนังสังเคราะห์เหมือนกันมาพร้อมกับช่องแอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านหลังหนึ่งช่องนะครับผม ลำโพงมีให้สี่ลูกนะครับ แอร์แบ็กมีให้สี่ลูกเหมือนกันนะครับในรุ่นนี้ ด้านหลังนะครับไฟออกแบบมาเป็นรูปแบบกรงเล็บเสือนะครับผมเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมมีไฟเลี้ยวให้อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังมีกล้องด้านหลังให้นะครับผมพร้อมเซ็นเซอร์ให้สามจุดนะครับแล้วก็โลโก้ เอ็ม จี นะครับ มีมาให้ ถังน้ำมันนะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับรองรับตั้งแต่ เก้าห้า เก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ อี แปดห้า นะครับตระกูลเบนซินได้ทั้งหมดเลยนะครับ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมเป็นรุ่นดีนะครับมีสีให้เลือกสีขาวนะครับสีเทาสีบรอนซ์แล้วก็สีดำนะครับผม แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่แรงม้านะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ